สวัสดีครับ วันนี้หลังจากเลิกงานเลยแวะลง มาดูรถที่ลานจอดรถ เป็น ลานจอดรถที่ติดกับ ป่ากล้วยนี่ บรรยากาศดีวันนี้ ตอนนี้ผม อากาศแบบนี้แบบคิดถึงการแคมป์มากเลยครับ อยากไปแคมป์มากเลย แต่ก็ยังว่าติดโควิดเนาะ ถ้าว่าด้วยเรื่องการแคมป์เนี่ย ผมมองว่าการแคมป์จะรูปแบบไหนไม่ว่าจะเป็นเต็นท์พื้นหรือว่า roof top tent หรือว่าจะเป็น แคมป์แบบรถบ้านรถมอเตอร์โฮมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็ได้ feel คนละอย่างครับได้ feel คนละอย่าง แต่ มีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือเราต้องการไปเสพธรรมชาติ ต้องการไปพักผ่อน เปลี่ยน วิว มุมมองใหม่ๆ การแคมป์แบบไหน ดีที่สุด บางที ก็เคยมีคนถามผมนะ ว่าไปแคมป์แบบไหนดีที่สุดกางเต็นท์ดีไหม นอนบนรถดีไหม ผมก็จะบอกว่า กางเต็นท์นี่ผมก็เคย กางเต็นท์พื้นมาครับผมก็เป็นเต็นท์พื้นอาจจะไม่แพงครับหลังละ1,000 กว่าบาทเป็นเต็นท์ตาม Lazada อะไรอย่างเงี้ยครับ หลังละ1,000 กว่าบาท ผมก็กางมาได้ระยะหนึ่งสัก น่าจะ 2-3 ปีครับ พอมัน ออกบ่อยๆเข้าอ่ะ มันก็แบบ แบบ ยังไงล่ะมัน เหมือนว่ามันมาถึงจุดหนึ่งครับคือมันมีการอิ่มตัวในที่นี้ของผมนะความหมายของผมก็คือ จะว่าเบื่อเลยมันก็ไม่ใช่ครับก็คือยังชอบกางเต็นท์อยู่นะคือเราไปถึงเนี่ยเราอะ มันเหมือนเรา คิดแบบสมัยเป็นเด็กอะ คือชอบเอาใบกล้วยเอาใบไม้อย่างเงี้ยกิ่งไม้อย่างเงี้ยมาทำเป็นบ้านเนี่ย ตอนที่เราไปถึงลานกางเต็นท์ แรกๆอะแบบว่า หาพื้นที่กางเต็นท์ผมว่ามัน บางที มันตื่นเต้นจุดนี้ก็คือ เหมือนเราจะได้ หาทำเลทำที่พักอย่างเงี้ย ผมไม่ได้บอกว่าเต็นท์พื้นไม่ดีนะครับไม่ได้บอกว่าการแคมป์รูปแบบไหนไม่ดี ทุกอย่างมันมีข้อดีข้อเสียด้วยกันทั้งนั้นครับ ผม กางเต็นท์พื้นมา 2-3 ปีเนาะ พอมาถึงจุดหนึ่ง มันก็เหมือนแบบว่า ยังไงล่ะ ของอะครับคือของมันเริ่มเยอะแล้วทีนี้ ไหนจะเป็นเต็นท์ เป็นไฟชีต แล้วก็อะไรล่ะ ตอนกลางไฟชีตเนาะ คือมันจะลำบากตอนกลางไฟชีตผมบอกเลย เต็นท์พื้นเนี่ยถ้าเราไม่กางไฟชีตแบบกางทับข้างบนคลุมเต็นท์ไปมันก็ลำบากนะครับถ้าเต็นท์ไม่ดีอาจจะกัน น้ำฝนน้ำค้างได้ไม่ดีครับ ผมเคยไปแรกๆอะที่กลาง ผมออกแคมป์กับแฟนตลอดนะครับเป็นไปกับแฟน2คนตลอดไม่เคยไปคนเดียวแฟนไม่ให้ไปถ้าขับรถทางไกล ก็คือ <coughs> กลางครั้งแรกนี่แบบโอ้โหแบบทุลักทุเลมากเลยครับที่แบบไปแคมป์ครั้งแรกๆเลยนะ คือเรายังไม่รู้วิธีการ ดูพื้นที่ ดู ทางแบบว่า ทางน้ำไหลทางอะไรอย่างเงี้ยแบบพื้นที่ยังไงควรกางได้หรือว่าไม่ควรกางเงี้ย ผมไปครั้งแรกผมจำได้เลย ผมไปที่ อุทยานแห่งชาติน้ำตกอะไรนะห้วยแม่ขมิ้นที่กาญจนบุรีครับ นั่นแหละ โอ้โหคนอื่นเขาไปกาง ที่ลานหญ้าเนาะมันก็แฉะเนาะ มันแฉะผมไปเดินดูมันแฉะ พอดีผมไปเจอลานดิน <laughs> ลานดินเปล่าๆอยู่ลานหนึ่ง ลานดินเปล่าๆอยู่ลานหนึ่งแล้วทีนี้ ผมไปเดินเหยียบมันแข็ง ทรายอ่ะพอมันโดนน้ำแล้วมันแข็งแบบว่า แบบน่าจะนอนดีแบบเรียบ พื้นเนียนเรียบเลย ว่ายทำไมคนอื่นไม่เอาหัวโอ้โห ขนของลงเลยครับ ปู กราชีตตัวแผ่นรองพื้นลงก่อนเลยทีแรก ปูลงไปแล้วก็กางเต็นท์ตอนนั้นบอกตรงๆเลยครับแบบเต็นท์เพิ่งไปกางครั้งแรกทริปแรกด้วยวันนั้นอ่ะ คือไม่รู้หรอก คนเขาก็คงมองแหละแต่ผมไม่ได้สนใจไงไอเราก็หมกมุ่นอยู่ในกลางไฟชีตโอ้โหกว่าจะกางได้ผมบอกเลยมือใหม่เนี่ยสำหรับ กางไฟชีตคุมเต็นท์เนี่ย เป็นอะไรที่ยากมากเลย ขนาดว่าเต็นท์ที่แบบต่อกันเสาต่อหลายๆต้นแล้วแบบเอามาตรงนู้นตรงนี้เกี่ยว มันยัง ทั้งที่แบบไฟชีต มีแค่4หูอ่ะ4 หรือ 6หูนะที่แบบเสาไม้เสียบอะเนาะ ใช้เสาเสียบอะที่มีหูเสียบเสาอะว่าง่าย มันก็ไม่ได้เยอะเท่ากับการประกอบเต็นท์นะแต่ทำไมมันใช้เวลานานมากเลยโอ้โห30 นาทียังไม่เสร็จอะผมครั้งแรกแบบโอ้โหจนแบบ อยากจะเอาคุมเต็นท์เอาเลยอะฝนก็จะมาด้วยตอนนั้นอะโอ้พอกางเสร็จแค่นั้นแหละโอ้ แบบพื้นนี่แบบสวยเอี่ยมเลย พอตกกลางคืนมาฝนตกแค่นั้นแหละครับถึงรู้ แม่งเป็นทางน้ำไหล มันไหลมาตรงนั้นไอ้จากพื้นแข็งๆแบบเละเป็นขี้โคลนเลยทีนี้โอ้โห ไม่ต่างกันเล่นบุญบั้งไฟแถวบ้านผมเลย <laughs> ผมต้องแบบคิดดูผมถอดเสื้อเลยครับแบบผมถอดเสื้อแล้วผมเอาหา เอากิ่งไม้อะกิ่งไม้ประมาณเท่าแขนแหละ หักปลายแหลมๆเนาะผมเอามาขุดเป็นร่องน้ำรอบเต็นท์ไว้ไม่งั้นนอนไม่ได้ คือน้ำมันไหลผ่านเต็นท์เลยน้ำไหลผ่านใต้พื้นเต็นท์แล้วโอ้โหเข้าไป ข้างในเต็นท์นี่นะพื้นนี่นุ่มเลยยวบ <laughs> ไม่ใช่นุ่มเพราะที่นอนนะครับนุ่มเพราะ พื้นดินข้างล่างมันเป็นขี้โคลนเป็นเลนหมดแล้ว นั่นแหละผมก็เลยเปลี่ยน แบบว่าต้องมุมมองใหม่พอไปทริปหน้ารู้แล้วทีเนี้ยไม่เลือกพื้นที่หาพื้นที่หญ้าดูหญ้าเกิดอันนี้หน่อย จะได้ไม่ เป็นอย่างนั้น ทีนี้ผมก็มา ประมาณ น่าจะเข้าปีที่2เกือบ3อะครับ ผมก็เลยมองใหม่เพราะแฟนจริงๆแฟนผมเขาก็ไม่ค่อยชอบนะครับไปแคมป์แต่ว่า ชอบไปเที่ยวไปกับธรรมชาติอย่างนั้นอยู่แต่ว่าการนอนเต็นท์เป็นเรื่อง บางทีผู้หญิงบางคนเขาก็ไม่ค่อยชอบ เนี่ยแหละผมก็เลยเปลี่ยนแนวคิดเพราะว่า จากเต็นท์พื้นอะ ไปด้วยกันบ่อยๆสมัยก่อนมันก็คือแบบเขาก็อิดออดนะครับ เขาแบบว่าก็ไม่ค่อยอยากจะ เต็มใจไปเท่าไหร่แต่เราก็อยากไปไงอยากไปเที่ยวอยากไปพักผ่อนมั่ง ผมก็เลย โอ้โห แบบเปลี่ยนแนวบ้างอยากให้เขาไปด้วยอย่างเงี้ย ถ้าจะไปเสียแต่ค่าห้องเช่าแบบว่าถ้าเกิดเขาไม่อยากชอบนอนเต็นท์พื้นไปเสียค่าห้องเช่ามันก็ไม่ใช่ถูกนะ ก็เลยขอแฟนซื้อ roof top tent ในราคา 28,000 สูงมากโอ้โหตอนนั้น เป็นโอ้โหมันซื้อมอไซค์มือสองได้สบายเลย ผมยังคิดแล้วคิดอีกเลยตอนนั้น พอไปซื้อ roof top tent มา ซื้อ roof top tent มาได้ปุ๊บ มันก็ยังไม่จบอีก ก็เลยต้องไปหา roll bar มาวางเต็นท์อีกมันไม่มีที่วางที่แรกผมจะว่าจะเอาวางไว้ขอบกระบะเลยทำแค่เหล็กพาดขอบกระบะ ผมเคยไปทริปหนึ่งแต่ว่ามันเตี้ยเกินครับมันเตี้ยเกินแล้วทีนี้กลายเป็นว่ามันจะเปิดหน้าต่างอีกบานหนึ่งไม่ได้เพราะมันชนหัวเก๋ง นั่นแหละผมเลย ยอมซื้อ roll bar ตัว A ไป ก็ซื้อไปถูกๆแล้วครับเอาแบบถูกๆ roll bar ตัว A ก็ 3,200 ไม่ใช่แบรนด์ของนี่ก็ท้องตลาดทั่วไปครับ roll bar ตัว A 3,200 โครงตัว U อีกพันเท่าไหร่ 1,900 แค่นั้นนะครับ แล้วทีนี้ผมก็มา ทำ ราวเหล็กที่วิ่งจาก bar A มาหา bar U สองเส้นอ่ะผมไปซื้อที่ ร้านเศษเหล็ก แล้วก็มาทำเอง แล้วก็มาทำมาเชื่อมเอง แล้วก็มาทำจุดยึด roll bar ที่แบบไม่ต้องเจาะกระบะนั่นแหละครับ ที่ผมมาทำ จากนั้นก็คือออกโอ้โหหลายทริปเลยครับทีนี้ คือแฟนไม่มีบ่นไปไหนไปกันเลยขึ้นเหนือล่องใต้ไปใต้ ไป ใต้ไปอะไรแถวหาดขนอมครับแถวสีชนเนาะไปวัด ไอ้ไข่ตอนนั้นจำได้นะ แล้วก็ไป <coughs> อุทยานอะไรนะที่มีน้ำตกกรุงซิงครับ นั่นแหละที่ผมไป ปีเดียวผ่านไป ปีเดียว ออกแคมป์กับ roof top tent เนี่ย ประมาณ18 คืนแล้วครับ ก็ บางคนก็บอกว่าโอ้โหเยอะนะพี่มันก็ไม่เยอะครับบางคนเขาก็เยอะกว่านั้นอีกคือผมออกได้แค่วันเสาร์ ผมมีเวลา หยุด เฮ้ยผมทำงานถึงเสาร์ครับบางทีได้ออกแค่เย็นวันเสาร์กับบ่ายวันอาทิตย์อย่างนี้ผมก็ไป ขอแค่ได้ไปบางทีเราไป เห็น ที่ใหม่ๆแบบวิวใหม่ๆอย่างเงี้ยมันก็ชื่นใจนะ <coughs> ก็ชอบไปอย่างนั้นอ่ะ ทุกวันนี้แฟนผมไม่บ่นแล้วครับแต่ปัญหามันคือเนี่ยที่เวลาไปนี่รถมันจะไปมุดใต้สะพานอะไรไม่ค่อยได้ครับเพราะว่ามันสูง เต็นท์มันหนาเกือบประมาณ30 เซนเลย มันหนาขึ้นไปอีก ตอนนี้รถ รวมตัวเต็นท์รวมอะไรของผมสูงที่2 เมตร 20บางทีเข้าไปใต้สะพาน2 เมตร 50นี่ผมไม่กล้ามุดนะบางทีมันมีเสริมพื้นถนนมันซ่อมถนนอะไรเงี้ยมันก็ ตื้นขึ้นไปอีก ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ ผมก็เลยลองเอามาแชร์ดู แต่อนาคตข้างหน้าเนี่ยอย่างว่าเนาะการเวลาเปลี่ยนไปเราก็ต้องอาจจะเปลี่ยนของเปลี่ยนอะไรไปมั่ง ผมอาจจะมองหาเป็นรถ ตู้ ที่มาทำเป็นรถบ้านก็ได้เพราะถ้าอายุเราเยอะขึ้นก็จะไปโดดขึ้นโดดลงกับรถนั่นก็ไม่ใช่ อาจจะทำรถตู้หรือว่าถ้ารถตู้มาผมก็กลัวอย่างเดียวกลัวไม่จบมันต้องมาทำนู่นทำนี่อีกเพราะว่าถ้าซื้อรถตู้ประมาณ40,000 ถึง 60,000เนี่ยในงบ 40,000 ถึง 60,000เนี่ยมัน ไหนจะมาซ่อมไหนจะมาทำรถทำช่วงล่างแล้วก็จะไปไหนจะไปทำภายในอีกผมว่ามันก็หมดเยอะอยู่นะ แต่ผมก็มีแนวคิดอีกแนวหนึ่งก็คือผมจะเอารถกระบะผมคันนี้แหละเอาทำต่อแล้วคือผมทำคล้ายๆตู้อลูมิเนียมครับแต่ตัวเต็นท์ผมจะทำเป็นเต็นท์ เป็นทรงสามเหลี่ยม เป็นทรงสามเหลี่ยมแล้วทีนี้เอาวางข้างบนเลย ส่วนด้านข้าง ผมอาจจะไม่เอา roll bar ตัวนี้ออกเลยผมก็จะทำเป็น ครอบไว้ กับ roll bar ไปเลยทำเหมือนแบบ เหมือนเปลือกนอกเหมือนกรอบตู้ครับ เหมือนแค่ให้มันพอเราปิดลงปุ๊บเนี่ยให้มันดูไปเหมือนตู้อลูมิเนียมแต่ว่าจริงๆอาจจะไม่ใช่ตู้อลูมิเนียมหรอก ผมอาจจะใช้เป็นแผ่น อะไรนะ พลาสวูด ใช้เป็นแผ่นพลาสวูด เกรดภายนอกครับลองมาทำดู อาจจะมีน้ำหนักเบาหรือไม่ก็อาจจะเป็น แผ่นอลูมิเนียมที่แบบบางอ่ะ อย่างนั้นนะครับ ผมอาจจะทำอย่างนั้น เพราะความตั้งใจผมอยากทำ จริงๆผมก็ชอบแบบอันนี้มากกว่านะ เขาเรียกนะ เป็นรถ DIY รถแคมป์เลยครับแบบว่า ทำตู้ขึ้นมาแต่ว่าตัวหลังคาตู้ผมจะไม่ได้ปิดทึบนะผมจะเอาทำให้เป็น ยังไง เหมือนทำไปที่ ตัวเต็นท์สามเหลี่ยมคือให้มันพอดี กับ ช่องหลังคาตู้ครับแล้วทีนี้พอเรามาวางปุ๊บมันก็จะปิดเต็มพอดีใช่ไหม แต่ทีนี้พอเราเปิดขึ้นเนี่ยตัวพื้นเต็นท์น่ะมันก็จะปิดอยู่ใช่ไหมแต่ผมจะทำให้ตัวพื้นเต็นท์เนี่ยเปิดตามตัว โครงเต็นท์ขึ้นไปด้วย ก็คือถ้าเรามองข้างนอกก็จะเป็นเต็นท์ทรงสามเหลี่ยมแต่ว่าภายในเต็นท์คือพื้นยกขึ้นได้อย่างเงี้ยผมอาจจะทำอย่างนั้นนะครับ ผมว่ามัน น่าจะโอเคอยู่ เพราะผมชอบงานสไตล์งาน DIY มากกว่าแบบว่า บางทีรถตู้มันเหมือนสำเร็จรูปไปแล้วแต่รถพวกนี้ผมบางทีผมอยากจะทำแบบ ให้มันอันนี้ไปหน่อย แบบชอบประดิษฐ์อะพูดง่ายๆ ชอบทำอะไรเองง่ายๆ ถ้าทำยากเหนือบากกว่าแรงก็อาจจะมี จ้างเขาเป็นบางอย่างแต่อาจจะไม่เยอะครับ โอเคเดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะ ลองหาข้อมูลดูก่อนหรือใครมีอะไรแนะนำก็ช่วยบอกกันด้วยนะครับ ครับผม